สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าววันก็ได้นำแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม อู๋พวงไข่ครับพี่น้องบู๊นัวดีขนาดครับผมหยอดน้ำปลาแดกหอมๆจักหน่อยนะครับอันนี้สิเป็นไข่นะพี่น้อง มาเป็นชุดนะครับ อันนี้สิเป็นพวงมันนะครับ พวงไข่นะครับ พี่น้องแล้วก็มีเป็นไตแล้วก็มีตับพร้อมนะครับ มาเป็นชุดเลยครับผม บู๊ผักกับบ่มีหยังหลายนะเอามาประดับไปซื่อครับเป็นแตงครับผมข้าวเหนียวร้อนๆครับอู้ยหิวข้าวครับพี่น้องมาเด้อครับบัดนี้นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับ คักขนาดครับเอาแบบ เข้มข้นเลยนะครับหอมสมุนไพรดีขนาดครับคำแรกนี่บ่าววันนี่เพื่อพี่เพื่อน้องก่อนเลยครับบู๊ย จ้ำน้ำครับจ้ำน้ำแซ่บขนาดผมบอกให้ เด็ดมากครับมาครับ อื้อฮือ หยอดน้ำปลาแดกครับ อื้อฮือ เด็ดมากครับ ข้าวร้อนๆพี่น้อง อื้อฮือ พวงไข่ อื้อฮือ สุดยอด เด็ด ป๊าด ทางนี้สิเป็น นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นตรงท้ายมันครับที่ใส่กับไข่ มีหนังพร้อม <coughs> อื้อฮือ ไข่ครับ อื้อฮือ <coughs> ถูกใจคักแม่นข้าวนี่ครับร้อนๆพี่น้อง อื้อฮือ สุดยอดครับ เข้ากันดีขนาด <coughs> ข้าวคำใหญ่จ้ำแบบแซ่บ มีไตมีตับพร้อม อื้อหือ อื้อหือ <coughs> ว้าย <coughs> ไม่คือไอจอกนะครับ ลงคอเข้าป้ายไข่กันนะพี่น้อง <coughs> มาครับ <coughs> สมัคร มันจังคัก อื้อหือ เข้มข้น นัวหอม ปลาแซ่บ นี่ครับ ไปเอาไข่ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยว อื้อหือ กินมาก อันนี้ไตมันพี่น้อง อื้อหือเจ้าดีขนาด ป๊าด แซ่บแฮงครับ <coughs> สมุนไพรด้านหลัง เนี่ยสมุนไพร <coughs> จับ แซ่บ ฟินครับ ป๊าด กินก็หย่ำมันเนี่ยพี่น้อง สิหลับไปพร้อม หย่ำเนื้อดีขนาดครับ ไตมันนะพี่น้อง โอ้ แซ่บ บายสิไข่ครับ โอ้ สุดยอด ป๊าด แซ่บมากพี่น้อง โอ้ เข้าท่าครับ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งครับ บอกได้เลยว่าเด็ดมากครับผม จัดเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดรับชมแล้วก็อย่าลืมไปก็จัดเลยครับ คิดอยากจัดครับ แซ่บครับผม ใส่สมุนไพรแน่นๆ เครื่องแน่นๆ นะครับ เบ้ย หยอดน้ำปลาแดกหอมๆ จังซี่ครับพี่น้อง เอ้า ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมนำบ่าววัน ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ